แม้เพียงสิ่งที่ปรากฏเนี่ยค่ะความคิดนึกกับความทรงจำของเราหลายหลากยังไงบ้างนะคะที่จะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏเหมือนกันทุกวันใช่ไหมลืมตาขณะใดก็มีสิ่งที่กำลังปรากฏอย่างนี้แหละแต่ความทรงจำนี่ค่ะปรุงแต่งจากการที่ยังไม่รู้จักชื่อนะคะแต่จำได้เพราะว่าเคยเห็นพอเห็นแล้วก็จำพอเห็นอีกทีก็จำได้แล้วแต่ว่าจะแม่นยำขนาดไหนต้องเห็นกี่ครั้งนะคะและภายหลังก็รู้จักว่าชื่อคุณวานีเพิ่มมาแล้วใช่ไหมคะเพิ่มบัญญัติคือชื่อ แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่มีชื่อเลยก็มีบัญญัติคือมีสิ่งที่จดจำไว้จากสิ่งที่ปรากฏ และก็ตอนหลังก็มีบัญญัติเรื่องราวต่างๆนะคะ และถ้าคุณวานีไปทำคุณงามความดีมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะก็เพิ่มชื่อขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ค่ะว่าเราอยู่ในโลกของสมมุติบัญญัติมานานมากนะคะและการที่จะค่อยๆมีความเห็นถูก กำลังฟังอย่างนี้ ก็เกิดความเข้าใจ ว่าจริงๆเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏนี่คือการเริ่มของปัญญานะคะที่จะเข้าใจสิ่งที่ปรากฏ เพราะไม่ใช่หมายความว่าเราจะเข้าใจแล้วก็ทุกอย่างหายไปหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะสภาพธรรมะอื่นเกิดต่อทันที แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเห็นและก็ทรงรู้ว่าบุคคลที่กำลังปรากฏในขณะนั้นชื่ออะไรเป็นท่านพระสารีบุตรหรือเป็นท่านพระมหาโมคคัลลานะเพราะการเกิดดับสืบต่อของจิตที่ทรงจำเร็วมากแต่ไม่มีความเห็นผิด ในลักษณะของสภาพธรรมะเพราะทรงประจักษ์แจ้ง ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายมีปัจจัยเกิดแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นความไม่รู้และก็เรื่องของบัญญัติซับซ้อนมากมายนะคะต้องทราบว่ายังมีอยู่เต็มเลยทันทีที่กำลังฟังอย่างเนี้ยก็ยังมีการจำมีการรู้บัญญัติทั้งนั้นเลยจนกว่าความรู้ปรมัตถ์ค่อยๆเพิ่มขึ้น